สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในช่อง NC Today
หลังจากที่คุณเห็นผมติดงาน ผมเลยต้องให้ทีมงานของผมอัดคลิปให้ จะเป็นยังไง ไปดู let's go.
วันนี้ผมลืมเปลี่ยน skin เล่นแบบนี้แหละ ผมขี้เกียจปะเริ่มกัน
ไม่ต้องสนกล้อง เอา
รับโทรศัพท์ โอ้ย ต้องรับโทรศัพท์กัน
เราเล่นด้วยกันดิ ทำไมไม่เอา ออก
โอเค ต้องไปคุยกับหัวหน้างาน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับหัวหน้างาน
อะไรวะเนี่ย หลุดไปแล้ว ล่างหลุด เอ้า
ต้องไปหารูปภาพสัตว์น้อยน่ารัก
มันไม่ถ่ายหรอ เฮ้ยเราด้วย
เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย
เอ้าปกติมันไม่ถ่ายอ่ะ
ช่างคนเดียวก็ได้
ช่างถ่ายจอไม่ได้ ไอ้ตรงเครื่องหมายสีแดงได้ไหม
ใช่ ไปเลย
ทำไมพี่โนคุยแล้ว ทำไมพี่โนคุยแล้วปกติมันไม่
8
ไอ้ผมแดงนี่
1 1 1 ช่วยหารูป ทำงานไปทำงาน รีบไปห้องทำงาน
เอา
เกือบไม่รอดแล้วไง คืออะไร แล้วมันผ่านยังไงเนี่ย ไงวะ
ดูจอพี่ดู
ค้นหารูปภาพก่อน ตัวนี้ ตัวก็จิ ไปไหนวะ
ตายแล้ว
อ๋อนี่ไงก็ น่ากลัวจัง กลัวอยู่ดีหัวหน้าก็มา เตมิน่ารถโคตรไวอ่ะ
มีปุ่มวิ่งอยู่ โอ้มีปุ่มวิ่งก็จะได้กดวิ่ง
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดี ครับ
Sit back down. I already said you can't leave.
พี่
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do.
ไปดูมันได้เปล่า หายไปไหนเนี่ย โอ้หาคีย์การ์ดโคตรเยอะ กลัวแอบหนีเหรอฮะ เป็น บอสได้เปล่า เป็นบอสเองได้เปล่า
เสียงเพลงไม่ค่อยดี ไม่ชอบ เอ๊ะ อะไร
ทำงานโต๊ะอื่นได้อยู่ เอ๊ะแล้วมันจะโดนจับไหมวะ
The workday never truly ends. It just gets darker.
คืออะไร
You think you're done.
แล้วกูเลยวิ่งจะได้ไป
The company disagrees.
อ่ะอ้าว
ต้องทำงานโต๊ะตัวเองอีก เฮ้ยแต่ว่าโต๊ะคนอื่นก็ใช้ได้อยู่
ใช่จะแค่เรื่องแล้ว แต่ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆยกคนอื่นดีกว่า เนาะพี่หมู
ใช่ แมวออกมา
อย่างน้อยก็ไม่เงินสด <laughs> โดนเพลง
รูปวันไหน ถามผู้รู้มึงรู้เหรอหรือที่กู ตรงนี้เปล่า มีรูปไหม รูปสัตว์น่ารักอ่ะ มีไหมรูปสัตว์น่ารัก
อุ้ย
ตัวไหนได้ไหมตัวนี้ ว้าวโดนแดก
แล้วแต่นี่คืออะไร นี่เหรองานเรา คืนเดียวเนี่ย เอาใหม่
แตกเรียบร้อยจบเลย
กดเลยเลย
เล่นไม่เป็น
กดเลยอ่ะกดไงเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยนี่รูปปั้นมีตั้ง65อัน
ใช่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 